เอาละครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ Plants vs Zombies 2 นะครับ หรือว่าพืชปะทะซอมบี้ภาคที่2นะฮะเมื่อกี้พูดผิดอะไรขอโทษด้วยนะ โอ้เชียรถมันจะมาทุกครั้งเลยว่าที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Arena นะแต่ก่อนอื่นไปที่ sell ก่อนไปดูของขาย นี่ไงมีเจ้าหนา เจ้าหนำแข็งเหรอ หรือว่าตัวอะไร มีเจ้า Heat Trigger Heat Peter ด้วย มีมินด้วยนะ สปีชีมินหรือว่าอะไรนะ สปีชีหรือว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับนี่ผมเจอกับไอ้เจ้า Heat Trigger หรือว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ในการปลดล็อก โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในหน้าปลดล็อกแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเจ้า Heat Trigger โอ้โห250เลยเหรอ ก็มันก็แพงนะ โอเคช่างมัน เราไปเล่น Arena กันเลย let's go นี่ คือรูปภาพ ผมจะเอาเป็นรูปเจ้า ตัวอีหยังดี เอา Pea Shooter แล้วกันผมชอบ Pea Shooter let's go อ๋อ เราเล่น ผมเพิ่งเล่น Arena ได้วันนี้แหละ คลิปนี้อาจจะได้ลงตอนเที่ยงๆนะ อือฮะ โอเค เฮ้ย มีเจ้า Heat Trigger ให้ เก็บอยู่ด้วยทุกคนใน Arena เยี่ยมเลย ผมอยู่อันดับที่ 6 เพราะฉะนั้น Free Play let's go คือมันมีเจ้า Heat Trigger ให้เราสะสมไปซื้อปลดล็อกมันด้วยนะ โดยที่เราไม่ต้อง เตอเออเออเออ โอ้โห มี Heat Trigger ให้เรามาใช้ด้วย การ buff เหรอ พวกกรรไกรแต่พวก Pea Shooter มันไม่ให้ buff คือ ผมก็ไม่ค่อยชอบพวกกรรไกรแบบนี้สักเท่าไหร่นะ ตัวกรรไกรผมไม่ค่อยมี กับตัวพิษนี่ ผมไม่มีเลยนะพวกนี้ Let's go บงชอยวางด้านแถวแถวหน้าหน่อย โอ้โห ไม่พอ ทำไงดี ข้ามไปเลย เฮ้ย แหลก แหลก แหลกมาก โอเค วาง เจ้าหนามไว้ประมาณนี้กันแล้วกันแล้วก็เริ่มเลย ถ้าแพ้ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่น arena ครั้งแรก มาเลยเจ้า Heat Seeker รี cooldown ค่อนข้างที่จะช้าอยู่ แต่ไม่เป็นไร ยังไงซะเราก็มีเจ้าพวกนี้อยู่ ไปเลย Heat Seeker ไม่แถวล่างโดนไปแล้ว โอ้โหยังมันเลย มา Heat Seeker ตูม ไดโนเสาร์สินะมันจะทำอะไรอีก โอ้ ระวัง ผมต้องเก็บแต้ม Heat Seeker ไป เยี่ยม ต่อยมัน ตอนนี้เพื่อนผมแทบจะไม่มีเหลือ เจ้าพวกนี้ น้อยแน่ เจ้าพวกโง่ เอาไปกิน เยี่ยโอ้ นี่โดนอันตีไป ตายหมด โอ้ Heat Seeker ตูม แช่แข็ง บ้องชอยมา มานี่ บ้องชอย Heat Seeker ปูม ไปอีก Let's go เบด้านบนหนึ่ง ด้านล่าง ด้านล่าง Heat Seeker มา ไม่ Heat Seeker โอเค นี่ วางไว้ มันจะดันลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้อง save save spawn save spawn Heat Seeker จัดการ วู้ โอ้ล่าง ล่าง ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปหรอก โอ้โห cooldown นี่ อ๋อเก็บมา เก็บมา เยี่ยม Heat Seeker มา แช่แข็งไป โอ้ my god เป็นอะไรที่ โอ้โห อย่างมันเลย รถนี่มันจะพามาทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย Heat Seeker จัดการ จัดการ โอ้ยังมันเลย arena ทุกคนจะฆ่ามันฆ่ามัน ปีด เอาน้ำไปกิน Heat Seeker มา ตูมด้านบน เอาสุญญาไป นี่ นี่แข็งทั้งโลก โอเค หมดเวลาสักที เย้ชนะ อ้าวเขามีบามามินอยู่ด้วย ผมไม่มี <laughs> เสียใจ เย่แต่เราชนะเขา เยี่ยม ต่อไปเลย อู้มีลูกอมไม่รับด้วย แล้วก็มีเงินทั้ง2,000ว้าว และมีการเก็บของรางวัลด้วยถ้าเราเล่นไปหลายๆรอบเราก็อาจจะได้ Heat Seeker มาครอง เยี่ยม โอเคครับ ผมขอตัวไปเรียนก่อนนะ บ๊ายบาย let's go.